เออ อิ่มสบายท้อง อร่อยเหมือนเดิมเลย ทานขนมอีกสิเนี่ยขนมเยอะแยะเลย ไม่ไหวไม่ไหว ขอนั่งพักท้องก่อนดีกว่า แล้วนี่หัวหูเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมันกระเซาะกระเซิงแบบเนี้ย เมื่อเช้าเนี้ย แม่ปูเป้สระผมให้ เนี่ยยังไม่แห้งดีเลย เห็นบ่นว่ากลุ้มๆนะ เพราะว่าถักผมเปียให้เปปเปอร์มินต์ไว้นานมาก ดูสิ ผมหยิกไม่หายเลยอะแต่แม่ปูเป้บอกว่าเดี๋ยวจะไปหาวิธีแก้มาให้ เผลอๆนะเปปเปอร์มินต์น่าจะกลายเป็นสาวผมหยิกไปเลยก็ได้นะก็ดีนะ พวกเราอ่ะไม่มีใครผมหยิกเลย ก็เหมือนเปปเปอร์มินต์ดัดผมนั่นแหละ ห้องห้อง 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 บ๊อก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  อุ๊ย เสียงหมาที่ไหนอะดังอยู่ข้างล่าง ไปดูกันไหมเปปเปอร์มินต์ห้องห้อง ห้องห้อง ไปไปไปกันเถอะไปเร็ว ห้องห้อง ห้องห้อง ป๊อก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  เฮ้ย หมาใครน่ารักจังเลย ใช่จริงด้วย น่ารักดีเนาะ น่ารักมาก อืม อิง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  โหย น่ารักจังเลยอะ ถูกชะตาจังเลย แล้วดูสิ ทำไมแผลเต็มตัวแบบนี้เนี่ย สงสัยไม่มีเจ้าของใช่ไหม มาอยู่บ้านเราเถอะ ใจเย็นใจเย็นเปปเปอร์มินต์เขามีปลอกคอนะ มีเจ้าของให้มาอยู่ไม่ได้หรอก เนี่ย คุ้นๆว่าที่ป้อมยามข้างหน้า จะมีประกาศหมาหายนะ อาจจะเป็นตัวนี้ก็ได้ ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอก ตัวนั้นสีดำสีเข้มๆ ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวเนี้ยไม่มีเจ้าของแง่ๆนะ จุ๊บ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  อีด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  เห็นไหมรักเปปเปอร์มินต์ด้วย แปลว่าอยากจะมาอยู่เปปเปอร์มินต์แน่ๆเลย ไป เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า อืม เปปเปอร์มินต์ตั้งชื่อว่าบราวนี่ดีกว่าเพราะสีน้ำตาล หืม โชคดีนะบราวนี่ วันเนี้ยเปปเปอร์มินต์ไม่ได้กินขนมจนหมด มีขนมไว้ให้กินด้วย อร่อยนะชูการ์บราวน์ทำ อ้ำ เอาอีกไหมเอาอีกไหมยังมีอีกนะ อ้ำ แหม เลี้ยงซะจริงจังเลยนะเปปเปอร์มินต์ เดี๋ยวก็ต้องเอาไปคืนเขาแล้วนะ คืนใครล่ะ ไม่มีเจ้าของจ้า มีเจ้าของ ชูการ์บราวน์ไปดูมาแล้วที่ป้อมยามอ่ะ ตัวนี้จริงๆด้วย เจ้าของเขาประกาศหาอยู่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนั้นสีดำ สีเข้มๆ เปปเปอร์มินต์จำได้สิ ก็สีเข้มเพราะมันถ่ายเอกสารมา ตัวนี้แหละ มีแผลปุปะแบบนี้เลย เจ้าของเขาคิดถึงมากเลยนะ เขาเสียใจมากนะที่หมาหายอ่ะ อย่าไปเอาของเขาไว้รู้ไหม เฮ้อ เปปเปอร์มินต์ก็รักมากแล้วนะ เนี่ยรักมากเลย ให้คืนไปอ่ะ เปปเปอร์มินต์ก็เสียใจนะ เดี๋ยวชูการ์บราวน์อย่าเพิ่งมาชวนคุยสิ บราวนี่กำลังกินขนมฝีมือชูการ์บราวน์อร่อยอร่อยอยู่ เดี๋ยวหมดอารมณ์ ชูการ์บราวน์ไปล้างจานก่อนเถอะนะ นะ นะ ฮ่า ปล่อยให้เล่นอีกแป๊บหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวต้องจัดการให้เรียบร้อย ตอนนี้ก็ไปล้างจานดีกว่าเรา อืม บ๊อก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  อิ่มแล้วใช่ไหมขอดมหน่อยนะ อือหือไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วเนี่ยบราวนี่ไปไปห้องน้ำเดี๋ยวเปปเปอร์มินต์อาบน้ำให้นะ ตามมาเลยตามมาเลย ป๊อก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 สู้ซ่าสู้ซ่า มาคันตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเกาให้อืมสบายละสิ อืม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 แชมพูหอมใช่ไหมใช้แชมพูเดียวกับเปปเปอร์มินต์เลยนะ อืมอืมอืมมาสะอาดแล้วก็ล้างน้ำออกซะหน่อย ติ้งตอง เอ๊ะใครมา ชูกระบาวชูกระบาวไปดูหน่อยสิใครกดออดก็ไม่รู้ว่า อาบน้ำให้บาวนี่อยู่ จ้าจ้า เดี๋ยวนี้เปปเปอร์มินต์ชักจะใช้ชูกระบาวเก่งแล้วนะเนี่ย ต้องไม่ยอมอย่างนี้ละอืม ใครมานะ อาบน้ำด้วยเลยดีกว่าสนุกจังเลยนะบาวนี่นะอืมป๊อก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 อืมเปปเปอร์มินต์เกิดเรื่องใหญ่แล้วมีอะไรจ้าชูกระบาวเปปเปอร์มินต์ลงมาอาบน้ำกับบาวนี่สนุกสนุก ก็เจ้าของหมาสิเขามาตามหาที่บ้านเราเขามาถามว่าเห็นหมาเขาหลงมาไหม ว้ายตายแล้วไม่มีนะไม่มีนะบ้านเราไม่มีหมามานะไม่มีนะชูกระบาวไปบอกเขานะว่าไม่มีเดี๋ยวเปปเปอร์มินต์จะพาบาวนี่ขึ้นนอนแล้วแค่นี้นะจ๊ะไปเลยไปเลยบ๊อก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 แต่ท่าทางหมาจะอยากกลับบ้านนะดูสิท่าทางจะฟังรู้เรื่องด้วยเปปเปอร์มินต์ให้เขากลับเถอะไม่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 ชูกระบาวอ่ะไม่รู้ใจหมาหรอกหมาตัวนี้รักเปปเปอร์มินต์ไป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 ชูกระบาวไปบอกเขาได้แล้วเปปเปอร์มินต์จะขึ้นนอนกับหมาแล้วโอ๊ยดื้อจังเลยจะทำไงดีเนี่ย ขอโทษด้วยนะคะที่ให้รอนานคือว่าเรื่องหมาค่ะห้อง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 บักบักบักห้อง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 อุ๊ยนั่นเสียงเรนโบว์นี่ หมาฉันอยู่ที่นี่จริงๆด้วยขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยเลี้ยงเอาไว้ แล้วตอนนี้อยู่ไหนอะคะ ห้อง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 บัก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 ห้อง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 จุจุจุบ่าวนี่อย่าเห่าสิเดี๋ยวคนอื่นได้ยินห้อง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 บัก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  เบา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  ห้อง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 มานี่มาทางนี้จะไปไหนเนี่ยห้อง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 เอ้าบราวนี่บราวนี่กลับขึ้นมานะบราวนี่ห้อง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  อ๋ออ๋อขอโทษนะจ๊ะเรนโบว์ต่อไปอ่ะจะไม่ทำหลุดออกมาแล้วโอ้ยคิดถึงจะแย่ดูสิเป็นห่วงเป็นห่วงคิดถึงคิดถึงเหมือนกัน อิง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 บราวนี่บราวนี่ เอ้า นี่พี่คนสวยร้านสกุชชี่นี่ เอ้า สวัสดีจ้า หนูที่มาขนซื้อสกุชชี่ไปเยอะๆนี่นา นี่บ้านหนูเหรอจ๊ะ ใช่ค่ะ แล้วหมาตัวนี้ หมาพี่เหรอคะ ใช่จ้าชื่อเรนโบว์พอดีว่าเมื่อวานเนี้ย ลูกพี่ยังงอแงมากเลย พี่เลยมัวแต่ดูลูก หันมาอีกทีหมาหายไปแล้ว เนี่ยดีใจมากเลยนะที่มาอยู่บ้านหนูเนี่ย ขอบใจมากนะจ๊ะที่ช่วยเลี้ยงไว้ อ๋อ หมาของพี่นี่เอง หนูว่าถูกโฉลกกับหมาตัวนี้มากเลยนะคะ อยากจะเลี้ยงไว้เองเลยอะตั้งชื่อไปให้ป้าบราวนี่ด้วย ไม่เป็นไร ถ้าหนูชอบอะวันหลังพี่พามาเล่นด้วยบ่อยๆเอาไหมจ๊ะ เอาค่ะเอาอู้พี่ใจดีจังเลยค่ะบราวนี่ วันนี้กลับบ้านก่อนละกันนะ เปปเปอร์มินต์น่ะอยากให้อยู่กับเปปเปอร์มินต์มากๆเลย แต่เป็นหมาของพี่คนสวยนี่เองอะเปปเปอร์มินต์ก็ไม่ควรจะเก็บไว้เนาะ แล้ววันหลังมาเยี่ยมเปปเปอร์มินต์มั่งนะ เปปเปอร์มินต์น่ะรักรัก เพิ่งเจอก็รักเลยเนี่ย อิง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 
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ